โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ เซตนี้นะครับจะถือว่าเป็นจะเรียกว่าเป็นเซตชุดรับขวัญอีกเซตหนึ่งก็ว่าได้ ให้กับเจ้า XL 750 หรือชื่ออย่างเป็นทางการของเขานะครับ ก็คือเจ้า TranSALP นี่ TranSALP นะครับ XL 750 เรียกเขาสั้นๆเขามีชื่อเล่นอย่างนี้นะครับ เป็น รถ Big Bike Adventure อีกหนึ่งรุ่น ที่ Honda ปล่อยออกมาเรียกว่าเรียกกระแสได้มากเลยทีเดียว และที่สำคัญนะครับ มีการทดสอบกันมาแล้วในกลุ่ม นักเดินทาง เขาว่ากันว่า แต่ผมก็ยังไม่เคยไปกับเขานะเขาว่ากันว่านะเจ้า XL 750 เนี่ย กิน XADV แบบโอ้โห ไม่ต้องอันนี้เลยทั้งที่เรียกว่าเป็นคลาสเดียวกันคือ 750 เหมือนกัน ด้วยความที่เขาเบากว่า ปราดเปรียวกว่า นี่ ดูเต็มเต็มลำก่อน ปี๊บอลูมิเนียม Panther 55 ลิตร ใส่หมวกกันน็อกได้ 1 ใบ ครับ ชึบ ติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อย สำหรับคันนี้ชุดรับขวัญเซตนี้เนี่ยติดตั้งอะไรกันบ้างนะครับ ก็แรกเลยนะ อย่างที่ทราบกันดีว่า พอเป็นรถ adventure นะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องมีชุด crash bar นะครับ crash bar เนี่ย ถ้าในท้องตลาดในปัจจุบันมีหลายยี่ห้อเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นที่ถือว่าเป็นมาตรฐานมาก ๆ ก็คือตัว SRC ครับผม SRC จะมาเป็น lower crash bar และ upper crash bar นะครับ มาพร้อมกับตัว skid plate เป็นแผ่นอลูมิเนียมกาดท้องใต้ท้องเครื่องนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า XL 750เนี่ย SRC เขาแยกขายได้นะครับ ถ้าเราจะสั่งชุดเฉพาะ ชุด crash bar นี่นะครับ เป็น lower crash bar แล้วก็ skid plate แบบนี้ก่อน นี่ครับ สามารถแยกสั่งได้นะครับ แล้วก็มาเติม upper ทีหลังนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะไม่อยากมีข้างบนอะไรให้มันเกะกะสายตาแต่ต้องการที่จะปกป้องเรื่องของช่วงล่าง แล้วก็เครื่องนะครับแคร้งเครื่อง นี่เลยอลูมิเนียม skid plate ตัวนี้นะ SRC ทำมาเข้ารูปแล้วก็ดูสวยงามเลยทีเดียว นี่ครับ รอยเชื่อมไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็ถือว่ามาตรฐานเลยแล้วก็ เป็นคุณภาพส่งออก นี่ น้ำหนักไม่มากนะในส่วนของตัว skid plate ตัวนี้นะครับ แต่เมื่อรวมกับ crash bar ก็ เรียกว่าประมาณหนึ่งเลยทีเดียว นี่ครับ upper crash bar ตัว SRC จะแถมประกับกันสไลด์ตัวนี้นะครับ ให้มา 1 คู่นะครับ ซ้ายขวาเรียกว่าประกับกันสไลด์นะครับ รายการถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของการ์ดแฮนด์ นี่ฮะการ์ดแฮนด์ตัวนี้เนี่ย ใส่แล้วก็ดูเต็มขึ้นมาเลยทีเดียวย้ำนิดนึงก่อนว่าตัว TranSALP เนี่ย XL 750 เนี่ยเป็นรถที่เรียกว่ามีคลัตช นี่ฮะ มีคลัชนะครับ แต่ Honda ไม่ได้ให้ตัวการ์ดแฮนด์มานะครับ ถ้าไป adventure จริงๆเนี่ยมันเป็นของจำเป็นจริงๆสำหรับตัวการ์ดแฮนด์ในการเดินทางแล้วก็ปกป้องเรื่องของฝ่ามือ หลังมือของเรานิ้วของเรา นี่ครับ ติดตั้งสวยงามมาพร้อมกับตัวWind Protection นะครับ ตัวการ์ดแฮนด์จะมาพร้อมกับตัว Wind Protection แล้วก็ขายึด ทำให้ตรงรุ่นกับ XL 750 เลยทีเดียว ถัดมาครับก็ได้เป็นในส่วนของปี๊บอลูมิเนียมนะครับ 55 ลิตร ติดตั้งอยู่บน rack ท้ายของงาน ศูนย์ Honda เขานะครับ ตัว rack ท้ายศูนย์ตัวนี้ นะครับ สำหรับ XL 750 เนี่ย Honda ให้มาด้วยเลยนะครับ ให้มาด้วยในขณะที่ตัวXADV นี้ต้องมาซื้อเพิ่มนะ Honda ไม่ได้ให้มานะครับ แต่เนื่องจากว่า rack ท้ายของเขาเนี่ยนะครับ มันมีระยะค่อนข้างสั้น เหตุผลง่ายๆมากเลยก็คือว่า Honda นะครับไม่ได้ออกแบบมาให้ติดตั้ง ปี๊บอลูมิเนียม นะครับ แกตั้งใจจะให้เอาไปเที่ยวแล้วก็มัดกระเป๋า นี่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการติดปี๊บอลูมิเนียมเนี่ยจำเป็นที่ต้องอาศัย plate adapter อีกหนึ่งรายการ นี่ครับชิ้นนี้ นี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นที่2ตัวนี้ เราเรียกว่า plate adapter นะครับ ตัว plate adapter ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่สำหรับเอาไว้ยึด ถาดปี๊บ นะครับ ยึดถาดปี๊บกับตัว rack ศูนย์ นี่ครับชิ้นนี้นะ plate adapter นะครับ มาพร้อมกับบูทรองนะครับถาดตัวนี้เป็นถาดของปี๊บอลูมิเนียม แล้วก็ยึดกับ rack ศูนย์โดยที่ไม่ต้องเจาะ rack ศูนย์และที่สำคัญอีกอย่างหนึงก็คือว่าในส่วนของตัวตำแหน่งของการรับน้ำหนักเนี่ยนะครับถ้าดูจากมุมนี้จะเห็นชัดเลยนะ ถ้าเราไม่มี plate adapter ซึ่งเป็นเหล็กหนานะครับ แล้วก็เหล็กที่เรียกว่ารองรับน้ำหนักได้และแข็งแรงเนี่ย จะเห็นว่าถาดของปี๊บเนี่ยมันค่อนไปทางหลังรถมากกว่าอยู่ในรถนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาตัวถาดของปี๊บอลูมิเนียมเนี่ยไปยึดตรงเลยกับตัว rack ศูนย์เนี่ยนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้ก็คือนะครับ มันดีดและสั่น จนใน วันหนึ่งนะครับ ตัวถาดของปี๊บอลูมิเนียมก็จะขาดได้นั่นเอง ปี๊บอลูมิเนียม 55 ลิตรใส่หมวกกันน็อกได้ 1 ใบ ถือว่าเหมาะมากๆนะครับ กับการใช้งานในเมืองแล้วก็การเดินทางสักวันสองวันนะครับ นี่ เปิดปุ๊บ ปลดล็อก นี่ครับ สามารถจุของได้ประมาณนี้เลยนะ ข้างในก็จะมี inner นะครับ แล้วก็เรียกว่าสามารถใส่หมวกกันน็อกได้1ใบเหลือพื้นที่ครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว นี่ โอเค ตัวนี้เป็น quick lock นะเพื่อนนะ quick lock สามารถที่จะถอดออกจากตัวรถโดยใช้กุญแจไขที่ปุ่มด้านล่าง ใช้กุญแจดอกเดียวกันนี่แหละนะครับ ไขปุ่มด้านล่าง ปลดล็อกแล้วก็หิ้วออกจากตัวรถได้เลย นี่ครับ โอเค สนนราคาชุดนี้ทั้งชุดนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว แครชบาร์ นะครับ การ์ดแฮนด์ คันนี้ยังขาดตีนเป็ด นะครับ แล้วก็ ชุดปี๊บอลูมิเนียม 55 ลิตร พร้อมกับถาดและเพลทอแดปเตอร์นะครับ รวมไปถึงเบาะพิง รวมเดี๋ยวเราจะรวมเป็นเซตให้เลยว่าเซตนี้ทั้งหมดใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะแจ้งรายละเอียดแต่ละสินค้าแต่ละชิ้นไว้ให้ด้วยนะครับใน คลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม เดี๋ยวเราอัปเดตกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางร้านของเรา Touring Edition เราก็มีเรียกว่า corner นี่นะครับ โซบู Coffee Bar เปิดแล้วนี่ นะครับ สามารถที่จะมานั่งจิบกาแฟ นะครับ ฟังเพลงแล้วก็ดูช่างของเราแต่งรถไปนะครับ ไม่รู้จะนั่งดูทำไม แวะมาซื้อกาแฟแล้วแวะมาจิบได้นะครับ เราตั้งอยู่ที่ราซอยงามวงวาน 23 นะครับ อยู่ใต้ทางด่วนงามวงวาน นี่เลยหน้าร้านนะครับ ใต้ทางด่วนงามวงวานนะครับ มองตรงไปด้านนู้นก็จะเห็นวัดบัวขวัญนะครับ เราอยู่ที่หน้าประตู 2 นะครับ ถ้ามุ่งหน้าไปทางนี้ก็จะมุ่งหน้าออกถนนงามวงวานนั่นเองนะครับ โอเค ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับ เดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ